ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอนอบนบบาทวงศ์ พระทรง ศรี พระบาท มงกุฎเกล้า
ด้วยวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวีรรคตของพระบาทสม้เด็จพระรามาธิบดี
จอมเมาลี ทรงปราน ก่อเกื อ ลูกเสือ
ศรีสินธรมหาวชิราวุธ
มา
พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทรงอุตสา
รัชกาลที่
อบ
6 การจัดประกอบพิธีถวายบังคมพระบรมราชานุสรณ์
รม บ่มนิสัย ให้มีใจ
ถือเป็นหน้าที่ของเหล่าบรรดาพี่น้อง
รัก ศา
ลูกเสือ เนตรนารี
สนา
และพี่น้องลูกเสือชาวบ้าน
ทรงสั่งสอน
ทุกคนต้องปฏิบัติ เพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชสักการะแด่พระองค์ท่าน
สรรพกิจ วิทยา เป็นอาภาผ่องพุท
พระผู้ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ในการมาชุมนุมของกองลูกเสือโรงเรียนบ้านมันปลาในครั้งนี้
วุฒิ ไกร ดังดวงจันทร์
มีผู้บังคับบัญชาจำนวน
พระอาทิตย์
5 นาย
ประสิทธิ์แสง
ลูกเสือเนตรนารี
กระจ่างแจ้งแจ่ม
ลูกเสือสำรองจำนวน
ครบ
60 นาย
สม
ประกอบพิธีณบริเวณ
สมั ย
โดมอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านมันป้ลา
พระคุณนี จะสถิต
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 2
สนิทใน ดวงหทัยการประกอบ
พิธีในวันนี้ มีนายฉัตรชัยเสาหิน
ไม่คลาด เออ
ผู้อำนวยการลูกเสือ โรงเรียนบ้านมันปลา เป็นประธานในพิธี ได้กล่าวให้โอวาทแก่กองลูกเสือผสม และนำสงบนิ่ง เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ หลังจากเสร็จพิธี ลูกเสือเนตรนารี และลูกเสือสำรอง ได้ทำการบำเพ็ญประโยชน์ โดยการทำความสะอาด บริเวณภายในโรงเรียนและในชุมชน